กราบสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเออสุผู้สุคนจะเป็นน้ำมันแท้ก็ได้ กลับมาพบกับแพรวาสาวสารวันหรือแพรวาคนโก้ โซริโอบันทามีแต่โกไปหนาเงินสิใส่กะบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะเดี๋ยวแพรสิถ่ายให้เบิ่งถนนหนทางเส้นบรม ต่อกับสายสามสายสองคือรถติดมากเลยนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก่อนจะไปดูกันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งด้วยนะคะทุกคนไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเลย นี่นะคะถนนที่จะไปรับน้องออสการ์และอาเมอร์ที่โรงเรียน รถก็จะติดอยู่ประมาณสายสามแล้วก็สายสองนี่แหละค่ะ รถติดแถติดว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ยังว่าบ่คำ ถ้าช่วงไปเรียนพิเศษนี่แห้งติดคัก ถนนเส้นบรมรถติดทุกวันเลยลุงต้อม
ทำไมต้องไม่ไปทางบรมล่ะไอ้มาทางกาญจนาล่ะ
อืมนั่นน่ะสิ <laughs> พี่ต้อมคนหล่อของเรานะทำไมพี่ <laughs> ถ้าไปมันจะเป็นยังไงพี่ต้อม
โอ้โหมันก็มีค่าเหมือนกันเลย
เนาะมันก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกแหละโค้ง
ค่าเหมือนกันหมดแล้ว
มันตอนเย็นไง แล้วก็มันเหมือน เมื่อวานนี้วิ่งทั้งวันเลยใช่ไหมพี่
วิ่งทั้งวิ่งทั้ง ทั้งวิ่งทั้ง
เออ
มุสาอะไรกันไปมั่วซั่วกันมาหมด
ใช่ไหม แล้วก็ไลน์มาบอกแพรว่าเออวันนี้ส่วนตัวนะจนจนจะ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 จบเกมแล้วค่อยมาบอก นี่นะทุกคนพุทธมณฑลศาลายา เนี่ยตอนนี้ก็ขับรถอยู่เช่นบนมทะลนอันถนนบรมพ่อแม่พี่น้อง นี่ถือว่าท่านได้ติดไปได้เนาะพี่ต๋อมเนาะ ถ้าเย็นกว่านี้ยิ่งติดมากเลยนะคะทุกคนอันนี้คือแบบช่วงบ่าย
ติด อ่า แล้ว แล้วติดสองกับสามเท่านั้นนะ
อืม
นะอย่างไรมันก็โล่งนะไม่มีอะไรติดอยู่แค่สองกับสามเนี่ย
อ่า อ่าติดแค่นี้แหละสองกับสามนี่แหละฝั่งนั้นก็ฝั่งนี้อันนี้สายสามเนี่ย
ก็ไม่เข้าใจ
ติดจริงๆไม่รู้ติดอะไรทุกวัน พี่ต้อมบ่นให้เขาทุกวันน่ะ
มาทุกวันก็บ่นทุกวันอ่ะ ทุกคน
<laughs> ยังไม่ชิน <laughs> ใช่ไหมพี่ต้อม
แก่แล้วอย่างเงี้ยนะบ่นไว้ก่อน
<laughs> ใช่มันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนแหละเหมือนตาเอกเหมือนนุชนุชดาวกับเอกไงก็บ่นในกันทุกวันเห็นไหม ก็เป็นเรื่องปกติไง นี่นะทุกคนเลี้ยวเข้าสายสามนะก่อนจะเลี้ยวเข้าสายสามนี่คือรถติดเลย วันนี้ยังติดนิดเดียว แต่ติดทุกวันสายสองกับสายสามไม่รู้ติดอะไร
ไม่เป็นไรเนี่ย
อืมติดแล้วติดแล้วเนี่ย ติดเป็นเท้าแล้วยาวเยียบเลย อืม สุดยอดเลย ถิ่นเก่าถิ่นเดิมอยู่ตั้งหกเจ็ดปี ถนนเส้นนี้อยู่ตั้งเจ็ดปียังไม่ยังจำไม่ได้นะแพรพี่ต้อม อยู่ตั้งเจ็ดปีไม่ได้อยู่แค่สองปีจำไม่ได้
พี่ก็เร่งให้ พี่ก็เร่งให้นุชแล้วมันเร่งไม่ได้จริงๆรถมันติด
อ๋อไปซื้อกับข้าวใช่ไหม
จะไปซื้อหอยไอ้นี่หน่อยหอยตลับมาผัดนิดหน่อย
อ๋อหอยฝรั่ง
มันเร่งไม่ออกมันติดอะไรวะ
เนี่ย พอเข้ามานิดนึงแล้วก็โอเคผ่าน ก่อนจะเข้าเนี่ยสุดยอดเลยตัวติดพอติดแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็มีอย่างสีแดงถนนหนทางแต่ละวันรถเยอะมากทุกๆวันเลยต้องไปรับน้องต้องรถเยอะ เออประเทศไทย พรุ่งนี้เราน่าจะได้ไปมั้ง วันเสาร์แกจะได้ไม่ต้องอันนี้อ่ะเลี้ยว จำทางไว้จะได้เลี้ยวตรงเข้าไปก็เป็น ถนนว่าถนนอะไรนะอักอักษะใช่ไหมพี่ต้อม
อืม
ถนนอักษะใช่ไหมตรงไปเมื่อกี้
ตรงไปก็ชนเพชรเกษมไง
เป็นเพชรเกษมนะ ขนาดว่าอยู่มาตั้งหกเจ็ดปีน่าอายไหมยังจำไม่ได้เลย
อาสา อาสา อาสาอยู่สายสี่บ้าง
อ่ะ สายสิ
ที่ว่าเขาให้หาปลา ไม่ดนน่ะ
เนี่ย ไปสายสอง อืมเด้งดึงเด้งดึงรถก็ได้ เนี่ยลง ลงแล้วก็โค้งอีก เนี่ยออกมาแล้วถนนบรมเนี่ย ก็ยังไม่ติดสักเท่าไหร่ขาไปไม่ติดมาก แถวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าพอ พอสิเขาซ้ายซองกับอันนั้นพอสิเดี่ยวซ้ายซองพอสิเขาซ้ายสามแล้วโอ้ยติดคู่มือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ย มาทุกวันก็ติดทุกวันบ่นทุกวัน บ่นไปงั้นแหละบ่นไปเพื่อความบันเทิง ถ้าไม่ได้บ่นก็ไม่ใช่เราเนาะพี่ต้อมเนาะ ก็ถูกแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา คือเราไม่ได้บ่นหรอกเราแค่พูดเพราะความเคยชิน หาว่าเราบ่นก็ไม่ใช่หรอก เนี่ย สุดยอดถนนประเทศไทย ลืมไปว่าไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยว บังพี่ต้อม พี่ต้อมดูเอา บังกระจกรถ อาเมอร์อะเมื่อคืนเนี่ยอุ้ยไอแท้ไอวานะพี่ต้อมไอสุดๆเลย
นอนอยู่
ไอจนแบบว่าโอ้โห จนแบบกลัวคอเขาจะแตกอะพี่ต้อม
ก็ตอนอยู่ ก็ตอนอยู่นวกินก็
กินน้ำเหรอ
กินไอกินกิน
ไม่ได้กินอะไรเลยพอกลับมาก็ไม่ได้กินเลยก็มากลับมาถึงแล้วก็กินข้าวเลย คือไอแบบอืมน่าสงสารมากเลยคือคอจะขาดเลยอะไอแบบ สุดๆเลยตอนเช้าจนคิดว่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วอะ อาเมอร์ให้กินน้ำอุ่นไปสองแก้วอะน้ำผึ้งมะนาวอะ สุดยอดเลยอาเมอร์ แล้วพอตอนเช้ามาล้างจมูกอู้คือมีน้ำมูกแจ๋เลย นี่ไม่รู้ว่าไปโรงเรียนวันนี้ครูจะบอกอะไรหรือเปล่านะ นี่พ่อแม่พี่น้องสิเขาซ้ายซ้ำเออสิเขาซ้ายซองแล้วก็ บ่ติดปานใด ถนนเส้นบรม ถนนเคยชินอยู่ มา ตั้งหลายปีก็ยังบ่รู้อีกเทื่อนะเฮ้ยเฮ็ดงานก็ได้ เลี้ยว ซ้ายสอง
แล้วก็ไปเอารองเท้า
สบายด
รองเท้าอยู่ตรงไหีนรองเท้าของมาม่าอะไร
สบาย อ๋อใช่เออพรุ่งนี้ด้วยเราแพรจะไปเอารองเท้าด้วยเนาะลืมเลยอ่ะสวัสดีครับพี่ย่างลูก วันนี้นักเรียนหล่อมากเลยดูสิครับเนี่ย เจ้าเมอร์สวัสดีหรือครับหรือยัง โอ้สวัสดีครับเสียงแหบนะคะเนื่องจากว่าวันนี้มีน้ำมูก นะคะไม่ได้ ไม่ได้เป็นมานานมากแล้วเพิ่งจะมาเป็นนะเนี่ยรับกันเรียบร้อยแล้วนั่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
น้อยห่างออสการ์เลยค่ะ
อืมเฮียก้าลูกถ้าจำเป็นเฮียก้าก็ใส่แมสก็ได้นะเพราะว่าเราอยู่ในที่แคบๆนี่นะคะทุกคนสบายดีเดี๋ยวแพ้กันสิ
สงสัยแอร์ลงหัวมั้ง
มันมีอย่างไร ก็ น่าจะใช่นะแถมมาเมื่อวานนี้พี่ต้อมแล้วก็มากิน
อยู่ในเฮกุรุอ่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็กินขนม
เฮกุรุมันเย็นเกิน
มันเย็นมากเนาะมันเย็นสุดๆเลยอ่ะ
เย็นจัด
และอากาศมันร้อนด้วยนะ มันเริ่มร้อนเนาะพี่ต้อมเนาะ มันเริ่มร้อนวันสองวันนี่แหละนะคะ ทุกคนนะคะ เรากำลังคุยกันเรื่องน้องอัมเมอร์เป็นเป็นไข้นะคะ ทุกคนนะคะอ่ะนี่นะคะ เป็นไข้เมื่อคืนนี้นะคะ คือไอไม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งยันเช้าเลย ก็พอตอนเช้าก็รู้สึกอาการดีขึ้นก็ล้างจมูกให้อะไรเรียบร้อยก็เลยให้มาโรงเรียน เพราะพอมาโรงเรียนแล้ว ครูบอกว่าพรุ่งนี้ให้หยุดพักผ่อนก่อนดูอาการ เนื่องจากว่า คือไม่ได้ไข้ค่ะ แต่แค่มีน้ำมูกเฉยๆ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ไปเรียนพิเศษและแอร์มันเย็นมากเลย ก็เลยให้อยู่บ้านก่อน พรุ่งนี้ก็วันศุกร์ก็ไม่ได้มาเรียนนะเมื่ออะเมื่อดีใจไหมที่ไม่ได้มาโรงเรียน ดีใจหรือไม่ดีใจคะ ดีใจเหรอ ทำไมถึงดีใจล่ะ ไม่ได้เห็นเพื่อนนะ อืม นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องกะ สบายดีเนาะทักทายขากลับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็สิประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งรถตอนจะกลับเนาะ